เหมือนงานรวมตัว chopper ของที่นี่นะคะทุกคนของอเมริกา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่เวอร์จิเนียซิตี้นะคะ วันนี้เรามางาน is
Street Vibrations 2023 Bike Rally.
เหมือนงานรวมตัว chopper ของที่นี่นะคะทุกคนของอเมริกาทุกๆเดือนมิถุนาเขาจะมารวมตัวกันที่นี่แก๊ง chopper แก๊งฮาร์เลย์อะไรพวกนี้มันจะมีทุกปี แต่ว่าหลังจากโควิดเขาปิดไป 3 ปีนะทุกคนปกตินะคนจะเยอะมากๆมากๆ แต่หลังโควิดมันเหมือนสตาร์ททุกอย่างสตาร์ทกลับมาทำปาร์ตี้ทำรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรอบๆบริเวณงานมาให้ชมกันนะทุกคนว่าที่นี่ มันจะเป็นยังไง รถจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวให้คุณเดวิดอธิบายเนาะ Explain about this season, David, about today.
Okay, so
How special.
yeah, so this is Street Vibrations motorcycle rally. People come from all over the place to ride their bikes and have fun. <laughs>
Excited.
Yeah.
<laughs>
It's a yearly event. They have two. There's a spring and I think a fall rally also. And everyone comes here and shows off their bikes. See?
Very nice, right?
And has a good time. That's all it's about.
Just start now because ตอนนี้มันเพิ่งตอนเช้านะทุกคน เหมือนทุกคนกำลังเพิ่งจะเริ่มมา วันนี้เป็นวันแรก แต่จริงๆเขาก็เริ่มมีปาร์ตี้กันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ แต่เมื่อคืนเราพักอยู่ในตัวเมืองลีโน่ แล้วก็ขับมาจากลีโน่ถึงนี่ก็ 30 นาที ก็เราเคยมาถ่ายทำที่นี่แล้วนะทุกคนว่า เมือง เวอร์จิเนียนี่เป็นเมืองคาวบอย เมืองเก่าๆ เราเคยลงคลิปไปแล้วเมื่อคลิปเก่าๆ ทุกคนไปย้อนดูได้ แต่วันนี้ แตกต่างนะคะทุกคน เรามองเห็นกลิ่นอายความ เริ่มจะทุกคนเริ่มสตาร์ทดื่ม เริ่มสตาร์ทแบบ เพิ่งมาถึงกันอ่ะทุกคน ก็จะเริ่มนี่ค่ะรถสวยงาม เรานึกถึงเพื่อนเราที่อยู่กรุงเทพเลย เสียนิรันดร์กับ แพงเพื่อนเราที่อยู่กรุงเทพ ถ้าเขามางานนี้เขาต้องแบบชอบมากๆ
These hotel rooms up here. You can rent these things here, right? And you can sit up there and watch all the bikes go by. They usually have like a big parade.
Oh, yeah.
Yeah.
I will not stay here last night.
Right? We should have, right?
<laughs> Yeah, we should stay here last night, but I think it's full. I think no room. ทุกคนปกติน่ะเขาจะมาพักกันที่นี่ แล้วก็stand ตรงนี้ แล้วก็ปาร์ตี้ แล้วก็มองลงมาตอนเย็นๆ ก็จะมีปาร์ตี้ดื่มกินอะไรพวกนี้ ฮัลโหล <laughs> แต่ว่ามันน่าจะจองไม่ได้หรอก เพราะว่ามันน่าจะเต็ม เพราะว่าส่วนมากพวกแก๊งฮาร์เลย์อะไรพวกนี้เขาจะจองข้ามปี แต่เขาหยุดไป3 ปีกว่า เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิด ปีนี้ก็จะเป็นปีแรกที่เขาจะมาสตาร์ท ไม่แน่ใจว่าปีที่แล้ว They have last year also, right?
They have every year.
Yeah.
Yeah.
แต่ปีหลังจากโควิดเขาสตาร์ทเมื่อปีที่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากเพราะหลังจากโควิด แต่ปีนี้น่าจะดีกว่าปีที่แล้ว เรามาช่วงเช้า ตอนนี้ก็จะมีการจอดโชว์รถของตัวเองต่างๆ แล้วก็ดื่ม พอหลังจากนั้นก็จะมีการขี่ไปตามถนนอย่างเงี้ยทุกคน ตกเย็นมาก็จะวุ่นวายกว่านี้ทุกคน เพราะว่าทุกคนก็จะมีการดื่มสังสรรค์จอยโชว์รถ show off อะไรพวกนี้ทุกคน แต่ช่วงนี้มาสำหรับการเดินการอะไรก็จะง่ายหน่อย แต่ว่าตกเย็นมาก็จะวุ่นวาย ก็จะมีคอนเสิร์ตมีดนตรีอะไร แต่เราน่าจะอยู่ไม่ถึงกลางคืนทุกคน แล้วเราก็จะย้ายไปที่คาร์สันซิตี้ด้วย เพราะว่าที่นั่นก็มีเหมือนกัน ไม่ห่างจากนี่ห่างจากนี่ประมาณ How far from here to Carson City, baby?
Oh, about 25 minutes.
25 นาทีเวอร์จิเนียถึงคาร์สันซิตี้ก็ประมาณ 25 นาที คุณเดวิดบอกว่าปกติทุกปีอ่ะจะใหญ่กว่านี้จะเยอะกว่านี้ แต่มันน่าจะยะเช้าอยู่แหละทุกคน ตกเย็นมาคนน่าจะเยอะกว่านี้ เมื่อกี้พี่ผู้หญิงคนสวยเมื่อกี้นะคะเขาก็มาบอกว่าเขามาเจอกันในห้องน้ำเขาบอกว่าเขามาทุกปีอ่ะทุกคนเขาก็บอกว่าเธอลองดูนะ ตกเย็นมานี่มันจะแบบวุ่นวายแล้วก็ crazy มากๆ There's barbecue here. <laughs> Korea teriyaki.
Yeah.
นี่ก็จะขายของที่ระลึกเกี่ยวกับงาน 2003 นี่ทุกคนนี่เลย เสื้อก็จะประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เป็นเสื้อสัญลักษณ์ของงานที่เขาจัดแต่ละปีนะทุกคน อันนี้คือปีนี้เลย เมื่อเรามางานที่นี่นะคะทุกคนงาน Street Violation right baby?
Yeah, Street Vibration.
Street Violation
Good.
2003. Yes.
You like?
Look good on you, baby. Yes. Skin nice.
Huh?
พวกแก๊งช็อปเปอร์แก๊งอะไรเขาก็จะมาซื้อเสื้อของที่นี่สกรีน มันเป็นลิขสิทธิ์ของงานนี้เลยอ่ะทุกคน นี่เลย ก็จะมีหมวก เกี่ยวกับช็อปเปอร์อะไรต่างๆ มีหมวก มีสติกเกอร์ มีที่ใส่มือถือ มีล็อกเก็ต มีพวงกุญแจ อะไรพวกนี้ค่ะทุกคนเขาก็จะมีขายในงานแต่ละปี แต่ละปีคอลเลกชันก็จะไม่เหมือนกัน ปีนี้ก็จะออกมาประมาณนี้
Okay.
You like this one, right, baby?
Yeah. You like this one?
Yeah, me too. I like this one.
Okay.
You love this one
All right. Yeah.
because you have liked it already.
Yeah, I've got the black one already.
Yeah.
Yeah.
85 เหรียญ
You want a t-shirt too?
Let's see, it's big.
Over here. The girls.
Yeah. Hey! <laughs> Awesome. <laughs> ทีนี้เมื่อเรามาในงานมอไซค์เนาะทุกคนมันก็จะมีอุปกรณ์ชุดที่ขี่มอไซค์ช็อปเปอร์ฮาร์เลย์อะไรพวกนี้เขาก็จะมีขายในงาน ที่เป็น original แล้วก็ค่อนข้างจะแพง เราตามหาบูธมานานแล้วทุกคน ก็ยังไม่เจอบูธที่เราอยากได้เลย Not you, right? No?
No.
โอเคทุกคนตอนนี้เราย้ายมาที่คาสันซิตี้จากเวอร์จิเนียห่างจากเวอร์จิเนียประมาณ 25 นาที เพราะว่ามันจะมีอีกงานหนึ่งที่ซึ่งเหมือนกันแหละ แก๊งเดียวกันที่เขาจะมาจัดที่นี่ด้วย เมื่ออยู่เวอร์จิเนียเราซื้อเสื้อแก๊งนะทุกคน เอ้ย <laughs> ได้
Nice.
ซื้อมาตั้ง10ตัว ซื้อไปฝากลูกชายลูกสาวด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคน อีกแก๊งหนึ่งอีกงานหนึ่งก็จะอยู่ไม่ไกลกันนะทุกคน ก็เดี๋ยวตอนเย็นเขาก็จะไปรวมกันที่เวอร์จิเนียเหมือนเดิมเพราะมันจะมีคอนเสิร์ตที่เวอร์จิเนีย แต่เราน่าจะไม่ได้อยู่ถึงตอนเย็นหรอกทุกคน เพราะว่าเราต้องกลับที่แคลิฟอร์เนียในคืนนี้ หรือเปล่าทันหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้แต่ถ่ายบริเวณงานมาให้ทุกคนดูก่อน นี่คือความอลังการของงานช็อปเปอร์นะคะทุกคน ถ้าใครชอบดื่มชอบกินชอบเที่ยวแล้วก็เล่นรถมอเตอร์ไซค์ล่ะ ที่นี่ก็คืองานของทุกคนแหละค่ะ ก็จะมีของที่ระลึก พวกชุดมอไซค์แล้วก็handsome man <laughs> นอกจากข้างนอกจะมีงานโชว์ดนตรีโชว์สินค้าเสื้อยืดสกรีนอย่างที่เราใส่เนี่ยเราข้างในมันก็จะมีร้านของ chopper ของแบรนด์
Harley Davidson.
Harley
Harley Davidson.
Davidson ทุกคนที่เล่นรถก็น่าจะรู้แหละ มานี้เลยทุกคน สนใจยี่ห้อไหนแบรนด์ไหน โอ้ this one <laughs> 19,000ทุกคน20,000เหรียญประมาณนี้ คนที่เล่นรถพอเห็นปุ๊บก็จะรู้ว่า แบรนด์ไหนยังไง ส่วนเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก มาตามคุณเดวิด
This
เพราะเป็น ของชอบของคุณเดวิด
is what I want. Panhead.
ถ้า not for sale.
Not for sale.
Why? Oh, right here. Look at it. 1954, right?
Panhead, yes.
Right here. Awesome. สีสวยด้วยทุกคนฮ่าฮ่า I want to show my
All right, your backpack's in the way, though. <laughs>
<laughs> ที่นี่รู้สึกว่ามันเหมือนจะถูกกว่าบ้านเราไหมทุกคน เราไม่รู้นะ แต่เรา search ใน Google เรารู้สึกว่ามันถูกกว่าบ้านเรานะ อาจจะเกี่ยวกับภาษีปะภาษีบ้านเราอาจจะบวกแพงไป ที่นี่ก็อาจจะ
That might be perfect timing.
ถูก แล้วก็ดูการวางดาวการส่งก็เหมือนถูกกว่าบ้านเราเลยนะ ไม่แปลกใจที่คนที่นี่เล่นมอไซค์กันเยอะมากๆ ถนนแล้วก็เส้นทางที่เขาขับอ่ะมันเหมาะกับการขี่ chopper มากนะทุกคน What is it, baby?
What?
Over there? Same thing.
A service department. Yeah.
อ๋อ
Well, come out here and see what they got out here.
ว้าว อยู่ข้างนอก ข้างนอกนี่ก็ขายเหมือนกันนะทุกคน ก็โชว์อีกรุ่นหนึ่งเหมือนกัน เขาจะใส่เต็มยศอย่างนี้ได้ เพราะว่าที่นี่อากาศมันไม่เหมือนแบบว่า เหมือนบ้านเราอะนะ บ้านเราจะใส่เต็มยศขนาดนี้ก็คงหายใจไม่ออก แต่ที่นี่เวลาเขาขับมอเตอร์ไซค์นี่คือใส่เต็มยศมาก คือจัดเต็มอะทุกคน That's I like.
Yeah.
That's mine. <laughs> That's my baby. ฉันไม่เหมาะกับ BMX ฉันไม่เหมาะกับ chopper หรอก <laughs> Like this one. คนที่เรามางานนี้มันก็ไม่เสียหลาย เพราะว่าเราได้ความรู้ต่างๆ มากมาย แล้วก็จริง ๆ แล้วราคามอไซค์ chopper ที่นี่ก็ไม่ถือว่าแพงถึงขั้นแตะไม่ได้นะทุกคน สไตล์เท่ๆ หรือว่าแบบ cool ๆอย่างเงี้ย ทุกคนมันก็อยู่ที่15,000 เหรียญ15,700 เหรียญ ซึ่งมันเป็นราคาที่คนอเมริกันแตะได้ แล้วก็การซื้อการขายก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเหมือนบ้านเรา ดูแล้วรถมอไซค์ที่นี่หลายรุ่นถูกกว่าบ้านเรา เราคิดว่าถูกกว่าบ้านเราเยอะมากๆ ก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมมันมีซุปเปอร์แก๊งหรือว่ามีแก๊งมอไซค์มีแก๊งฮาร์เลย์แก๊งมอไซค์ต่างๆ ที่นี่เยอะแยะมากมาย ก็นั่นแหละค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าเวลาเราซื้อรถที่เมืองไทยอาจจะแบบว่า ไม่ว่ารถมอไซค์หรือรถยนต์เรารู้สึกว่าที่นี่มันเหมือนถูกกว่าบ้านเราโดยที่ว่า พวก tax พวกอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะถูกกว่าบ้านเราเนาะอันนี้เราไม่รู้นะ เหตุผลส่วนตัวเราคิดส่วนตัว เพราะว่าตามที่เราเช็คราคาต่างๆในGoogle หรือในอินเทอร์เน็ตต่างๆ รู้สึกว่าราคารถราคา tax ราคาอะไร ซึ่งบางยี่ห้อมันแทบจะครึ่งครึ่งต่อครึ่งของบ้านเราเลยเนาะแล้วก็ภูมิอากาศที่นี่ถนนที่นี่มันเหมาะกับการขับรถมอไซค์มากๆ ซึ่งเราสังเกตคุณเดวิดเมื่อก่อนคุณเดวิดก็เล่นรุ่นประมาณเนี้ยทุกคน ตอนนี้แกขายไปก็เลยมองหารุ่นใหม่ที่ว่าที่เหมาะกับแกก็เลย ตอนนี้เราก็เลยตระเวนหาแบบงานมอเตอร์โชว์งานแก๊งฮาร์เลย์ต่างๆ ที่มีอยู่รอบๆอเมริกา แกก็สรรหาแล้วก็ไป เพราะว่าเป็นสิ่งที่แกชอบเนาะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับวิดีโอที่เราทำมาวันนี้แล้วก็พาทุกคนเที่ยวในวันนี้นะคะ นั่นแหละทุกคนชอบรุ่นไหนยังไงก็ไป search ใน Google เองนะคะทุกคน ตามนั้นนะคะ คลิปหน้าเราจะไปไหนยังไงเราจะถ่ายทำมาให้ดูนะคะ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามวิดีโอของเราขอบคุณนะคะ ขอให้ติดตามช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ให้ออนหน่อยนะคะ จะได้ถึง1,000 subscribe เร็วๆ1,000คนติดตามเร็วๆนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวไปรวมแก๊งกับชาวแก๊งก่อนนะคะทุกคน bye bye baby bye bye แกไม่สามารถ move on จากตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคน ไม่สามารถ move on ได้จริง ๆ